สปรึงครับ
ครับ สปรึง
มีสะพรึงด้วย
สปรึง
นะครับถามชื่อกันหน่อยครับ
ครับ
นะครับผมนะครับ
ไม่ยากครับเกมไม่ยากครับนี่ไงมีกระซิบด้วยเกมยากไหม
ไม่ยากครับคุณ ยากไม่ยากพี่รุ้คิดครับเกมนี้
เดี๋ยว ชื่อ
ครับพี่รุ้คิด
นะครับผม
ครับ
สนุกแน่
นะฮะ
เอาชื่อก่อน
ชื่อก่อนครับ
คุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อพี่แอค่ะ
จากบ้านไหนฮะ
บ้านรุด
เอ๊
บ้าน
เอามาทางด้านนี้ก่อน
พี่แอ
โอ้โห
นี่เลย
เอาข้าวเปล่ามาสิ
ทำไมต้องเข้าเปล่า
ทำไมกินกับหมูได้เลยเนี่ย
โอ้ย
คุณอย่าพูดอย่างนั้น
เอาเล่นเอาเล่นชื่ออะไรครับคุณพี่ครับ
คุณอย่าพูดอย่างนั้น
ชื่อกิฟต์ค่ะ
จากบ้านไหนฮะ
เต้ค่ะ
เรียบร้อย
นี่
สุดท้ายครับ
อย่าแผ่ว
ปุ๊ก
พี่ปุ๊กบ้านเดียว
บ้านเดียวนะฮะ
ผมเป็นคนคิด
เอากิฟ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 เออ
เกมนี้มีชื่อเกมว่าเกมต่อเพลงครับผม
เดี๋ยวสิ
โอ้ตายเดี๋ยวก่อน
ทำไมไม่โยนมาให้เราล่ะ
เดี๋ยวนี่
เอาใหม่เอาเป็นว่า
เอาใหม่
เดี๋ยว
โยนมาให้ผมก่อน
เดี๋ยว
โยนมาให้ผมก่อน
พี่รุ้พอผมว่าเกมต่อเพลงบ้านพี่นี่บอกลงมา
แล้ว
ผมก็บอกแล้วไง
อยาก
ว่าให้เต้เลือก
ไม่ได้พูดเลยเว้ย
เกมนี้ยังไงครับพี่รุ้ครับ
ครับจริงๆตอนแรกจะเล่นมุกบอกให้ว่ายน้ำผ่านไปแต่นี้ทางนู้นฝั่งนู้นสองรอบ ไม่ได้แล้ว
ครับ
ก็เป็นเกมต่อเพลงครับแต่ว่าศิลปินจะไม่เกี่ยวกับแฟนคลับ
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดเขาเรียกว่าการแข่งขันกันแบบบ้าเลือดโดยเฉพาะไอ้นี่กับผม
อยากเล่นด้วย
เวลามาเล่นด้วยกันเราจะมีปัญหากันตลอด
ครับ
ใช่เพราะงั้นก็
เราไม่ได้เล่นจริงเหรอ
เรายืนดูเป็นกำลังใจ
โอ้ยอยากเล่น
เพราะว่าวันนี้ของรางวัลเราเยอะเราต้องเล่นหลายเกมใครที่ชนะเอาของรางวัลดีๆไป
ถูกต้อง
ใครไม่ชนะ ไม่เป็นไรครับผม
ครับ
พี่รุ้
ไม่ได้ครับผม ไม่ได้ครับไม่ได้
แต่ว่า เกมต่อเพลงที่มีมาตั้งแต่สมัย30 ปีที่แล้ว
ถูกต้อง
โอเค
อย่าไปกลัวครับ
มาให้ใครเป็นคนกำหนดตัวอักษรดีหรือว่าใครจะร้องเพลงสักหนึ่งท่อนก่อนไหม
เป็นคำ
ก็แล้วแต่ได้หมดนะครับผมให้พี่รุ้งานโตสุดนะฮะ นะครับชลาสุดนะครับผมรบกวนนิดนึงฮะ
ผมขอ มีปัญหากับพิธีกรนะ
หนึ่งคำครับพี่รุ้ครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยนะมาที่นี่นะครับเราต้องมีคำนี้ครับ ดูแล้วมันจะสวนใช่ไหมเพราะผมพูดเยอะ
เขาบอกขอหนึ่งคำมาเป็นประโยคว่ะ
คำว่าง่ายๆสุดเลยคำว่ารักครับผม
รักครับผม
เดี๋ยวยังไม่ได้บอกเรื่องกับใครเลย โอ้ยกติกา
ครับ
นะเราจะเอาเท่าไหร่กี่วิ5 วิไหวไหม
1 2 3 4 5ไม่ต่างอะไรกับ3 วิเลยพี่
โอเค
พี่เป็นคนคิดเดี๋ยวนั่งกินข้าวกับพี่พี่คิดมาไม่
พี่จำไม่ได้
เป็นต่อเพลงหรือว่าเป็นเนื้อเพลงเป็นชื่อเพลง
อธิบายก่อนครับคือสมมติว่า
เล่นให้ดูเล่นให้ดูดีกว่า
สิ่งที่ข้ามไปคือกติกาไม่มีใครรู้เลย ไม่ได้พูดกติกาเล่นเกมแล้ว
นะฮะ
ดีจัง
แป๊บนึงนะฮะ
เล่นให้ดู
เราต้อง
เรายังไม่ได้พูดถึงกติกาเลยนะ
ใช่เราต้องรีบเล่นเกมกันหน่อยนะฮะเดี๋ยวเขาจะด่าแม่เอานะครับผมเวลาน้อยนะฮะ
เขาไม่ด่าแม่เพราะแม่ไม่อยู่นะครับ กติกาครับกติกานะเราจะให้เวลาทั้งหมด 5 วินาที
ครับผม
นะครับในการที่จะร้องเพลง
ครับ
คำสุดท้ายที่จบนะตัวอักษรใช่ไหมแล้วต่อให้ได้อีกหนึ่งเพลง
ครับผมคิดช้าร้องไม่ได้ครับ
และทุกคนต้องรู้นะไม่ใช่อยู่ดีร้องเพลงไก่กาลาเล่มาไม่ได้นะครับทุกคนต้องรู้จักนะ
ต้องเป็นเพลงที่มีอยู่จริง
ครับแล้วข้างล่างนะครับถ้าบ้านไหนร้องออกมาช่วยนะครับแพ้ทันที
อ๋อ จริงเหรอพี่มันยากไปหน่อยป่ะ
ไม่ได้
เราห้ามช่วยอย่างนี้
แพ้เลย
เอายังอ่ะ
แพ้เลย
เอามา
ไม่เป็นไรจะได้จบๆเร็วๆไง โอเค
มีกฎกับ
พิธีกรครับเริ่มเลยอะไรกดอะไรครับ
ถ้าเกิดใครตอบไม่ได้นะข้ามไปวิดพื้น5 ที
เอาเดี๋ยว พี่อยู่รอดอเหรอครับโอ้นะฮะ
โอเคงั้นเริ่มเลย
พี่รุ้บอกไปแล้วนะฮะ
คำว่า
รักครับผม
เริ่มที่ใครดีครับ
แล้วมีใครเหรอเอามาเอาน้อยออกกันดีกว่ามา
แต่ว่าดูพี่แอนหน้าพุ่งแบบอยากร้องแล้วอ่ะ
ไม่
พี่
ตอนนี้มาหนึ่งสองสามเอาออกกันครับ
นี่เริ่มที่พี่แอร์เลย
เอาไม่ออก
ร้องไปที่สุด
เอาเป็นว่า พี่คนแรกเลยดีกว่านะครับไหนๆก็เขาโอนออกกันออกคอร์สนะฮะชนะทุกอย่างนะครับคุณพี่ครับคำว่ารักครับผม
ของเราต่างกัน
พร้อมแล้วไปครับ
1 2 3 4 5
เอาเดี๋ยว
ชอบ เฮ้ย คือบ้านเนี้ยเขาไม่เน้นร้องนะเขาเน้นเต้นว่ะ
ดวงดาวที่
รอดไหมรอดไหมรอดไหมแต่ใช้เวลา
เดี๋ยว
3 วันนะฮะ
บอกชื่อเพลงด้วยครับชื่ออะไรฮะ
เขาชื่อเพลงรักคือฝันไป
รักคือฝันไป
ผ่านไหมฮะอย่างนี้
รอบแรก
ต่อเลยครับเฮ้ยจบที่คำอะไรฮะ
แสงครับ
เอา
แสงเอาแล้วฮะแสง5 วินาที
ไม่สอเสือสิสอเสือ
สอเสือ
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 ไปแสง
สอเสือนะฮะ สอเสือนะ
ซิวซิว
เอาไม่สิวสิวไม่เอานะครับผมพร้อม5
เสียวเสียวเสียว
พร้อมแล้วไปครับ
2 3 4
ขอบคุณด้วยความร่วมมือครับพี่ครับ นะฮะเชิญเดินลงอย่างสง่าผ่าเผยนะครับผม
ทำไมผมก็โหดจังนะเราให้10 วิไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่เดี๋ยวผมมีรางวัลแจกนะครับผม อ๋อเสือเหมือนเดิม
พี่กิ๊กครับ
ไม่
ผมช่วยอะไรไม่ได้พี่ผมช่วยพี่ไม่ได้จริง
ไม่ได้ไม่ได้
สอเสือ ได้นะสอเสือได้อยู่นะ5 วินาทีกับสอเสือครับ
สงสารฉันหน่อย
เฮ้ยเพลงเมื่อกี่ปีมาแล้วเนาะ
เพลงอะไรนะเนี่ยของใครนะ
เออ
อ๋อ
สงสารฉันหน่อยได้ไหม
มอม้าครับ
สงสารฉันหน่อยได้ไหม มอม้ามอม้า
นะฮะ
มอม้า
มอมา
มอม้า
มอม้าครับคิดอยู่
โอ้โหยังไม่ทันจอไมค์เลยคิดแล้วนะฮะ
หนึ่ง
หมอมา 5 วินาทีไป
สอง
มันคงเป็นความรัก
เดี๋ยวนะ ผมรู้คำแต่ผมว่าเมโลดี้ไม่ใช่แบบนี้ แต่ก็โอเค
มันคงเป็นความรักที่ฉันให้เธอได้ทุกอย่าง
ใช่ป่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ใช่ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ป่ะล็อกนี้ป่ะ
ประโยคแรกมันใช่นะแต่ประโยคสองใช่ป่าวะ
คือ
เออป่ะ
คือ
คือ
นี่
เดี๋ยว
พอเรา
เข้าใจตรงกัน
เข้าใจตรงกันตั้งแต่คำแรกถูกต้อง
แต่
ผมก็เข้าใจว่าเป็นเพลงนี้ครับ
แต่ว่าผมไม่เข้าใจมันคงเพลงอะไรวะ มันคงเป็นความรักที่ทำเพลงอะไรวะ
แล้วมันเจ๋งตรงไหนรู้ไหมมันเจ๋งตรงไม่มีเมโลดี้อะไรด้วย
มันคงเป็นความ
ได้ไหม
อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า
มันคงเป็นความรัก
ได้ไหม
มันคงเป็นความรักที่ทำให้ตัวฉัน
ที่ทำให้ตัวฉัน
อ๋อ
ยังยืนอยู่
สาบานว่าเพลงเดียวกัน สาบาน
คือจริงๆอ่ะคุณพี่เขาอาจจะไม่ได้ร้องเพลงนี้ก็ได้แต่พี่ดันร้องมาไงมันเขาเลย
เออใช่
ก็ได้ไง
ใช่ใช่
ก็ใช่ไง
อ่ะจบที่คำอะไรนะนอนหนู
รอเรือ
นอนหนู
ตรงนี้อ่ะนอนหนู
เอาไงตรงนี้นอนหนู
นอนหนู
นอนหนูครับ
นอนหนู5 วินาทีครับคุณพี่1 2ไป
หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า
เรียบร้อยนะฮะโอ้โห นะครับ
กดดันสุด
เห็นไหมแล้วเมื่อกี้ปล่อยเขาลงมา นะฮะ
สุดยอด
แจกเลยแล้วกัน
อ่ะแจกเลยแจกเลย
แจกเลยแจกเลยแจกเลยเลย
สุดยอด
แจกเลย แจกเลยไอ้เสื้อกับ
คือเขาเรียกว่าคีปความคูล
ครับ
ในขณะที่ตอบไม่ได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอเดี๋ยว ก็ไม่ได้นั่นแหละ
โอเคนะฮะ อ่ะเราแจกเลยนะครับ
ครับผม
นี่เป็นเสื้อนะครับแล้วก็เป็นครีมกันัแดดรวมไปถึงอายไลเนอร์ด้วยนะฮะ
คร บ นี่ครับ
ครับถ่ายรูปกันหน่อยฮะ
อุ้ย อายไลเนอร์
ครับ
ไอสกายไลเนอร์นะครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่อายไลเนอร์พี่
ไลเนอร์
ไม่มีสกายไลเนอร์นะฮะ
โอเค
โอเคนะครับ
ถ่ายรูปรวม
ถ่ายรูปรวมครับถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวม
ถ่ายรูปรวมครับเร็ว
เป็นหมาขนุม้าอะไรกันไป
ถ่ายรูปรวมฮะ ถ่ายรูปรวมฮะ1 2 3แอะแอะนะฮะโอเคครับขอบคุณครับ
ทำไมเกม มันดูไม่มีความตื่นเต้นเลยนะ
เอาได้
มันจบเร็วจัง
มันมีอะไร